หลายคนนะคะ ไม่ว่าจะกูรูสายไหนก็ตามนะคะ มักจะบอกว่า อย่าขอเงินฝรั่งนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนเท เอาจริงๆนะป้าแก้วก็เคยบอกสาวๆนะว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งขอเงินฝรั่งนะเดี๋ยวจะโดนเท เราต้องดูช่วงจังหวะเวลาด้วยว่าสมควรที่จะขอตอนไหนแบบไหน ช่วงจังหวะไหนช่วงความสัมพันธ์แบบไหนป้าแก้วก็เคยบอกอยู่นะคะว่าขอได้นะคะ ถามว่าทุกคนเลยไหมที่พอเริ่มเอ่ยปากพูดเรื่องเกี่ยวกับจะขอเงินฝรั่ง ด้วยเหตุผลอะไรแบบไหนก็ตาม จะโดนเท อันนี้ไม่เสมอไปนะคะ บางคนไม่ต้องถาม ฝรั่งก็ให้เองนะคะบางคนพอถามไปเขาก็จะถามเหตุผลว่าคุณจะเอาเงินไปทำอะไร แล้วต้องการใช้เท่าไหร่ แล้วเมื่อไหร่ต้องการที่จะใช้ แล้วเขาก็จะให้เรานะคะ บางครั้งก็จะให้ตามที่จำนวนที่เราต้องการ บางครั้งก็จะให้ตามที่ เขามีงบอยู่นะคะแล้วแต่พิจารณาของเขา ดังนั้นแล้วมันเป็นมาตรฐานไม่ได้หรอกว่าเอามาวัดเป็นมาตรฐานหรือเป็นพื้นฐานเป็น แม่แบบไม่ได้หรอกว่าการที่ขอเงินฝรั่งแล้วฝรั่งจะเทเราซะทุกคนนะคะ มันอยู่ช่วงจังหวะเวลาด้วย อยู่ช่วงที่ว่า มันเหมาะสมไหม นะคะคบกันระยะเวลาคบกันนานแค่ไหน แล้วอยู่ที่ตัวฝรั่งด้วยนะคะเป็นหลักเลย ไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนบางคนคบกันมา2 ปี 3 ปี นะคะยังไม่กล้า เอ่ยปากขอเงินฝอเลยนะคะบางคนคบกันได้แค่อาทิตย์เดียวฝอโอนเงินมาให้ทั้งที่ยังไม่ได้ขออันนี้ก็มีนะคะ บางคน ขอ แต่ ฝรั่งก็จะเล่นแง่นิดๆหน่อยๆนะแต่ก็โอนเหมือนกันนะคะอันนี้มันก็เลย บอกไม่ได้นะว่าการขอเงินฝรั่งแล้วมันจะ โดนเทไหมนะคะไม่ลองก็ไม่รู้อะ เนาะ ผู้หญิงบางคนนะคะก็จะอ้อมๆว่าฉันมีปัญหาโน่นนี่นั่นนะฉันจะต้องใช้เงินโน่นนี่นั่นนะตอนช่วงนี้ฉันรู้สึกติดขัดนะฉัน ต้องการที่จะใช้เงินแต่เงินฉันไม่พอนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันหาทางแก้ไขเองคือพูด เพื่อที่จะขอนะแต่ไม่ขอแบบตรงๆ คุณถ้าไม่พูดตรงๆฝรั่งไม่รู้นะถ้าคุณไม่บอกว่าฉันขอเงินคุณ คุณช่วยฉันได้ไหมฉันมีปัญหาแบบนั้นแบบนี้คุณพอที่จะช่วยฉันได้ไหมนะคะแต่ไอ้พูดเกินๆแบบประมาณว่าฉันมีปัญหาแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการเองได้แบบเนี้ย เขาคิดว่าคุณ จะจัดการเองได้นะคะ <laughs> เขาคิดว่าคุณเก่งคุณจะจัดการเรื่องทั้งหมดเองได้ก็ไม่ได้นะคะยังไงก็ลองเอาไปพิจารณาในแต่ละคู่ แล้วกันนะคะว่าคู่ของคุณ เป็นคนแบบไหนอย่างไรคุณจะต้องรู้ละ นะคะเพราะว่า คบหากันมันจะต้องรู้สอดอกันละนะว่าเป็นคนชนิดไหนแบบไหนนะเหนียวหนืดหรือว่า สายเปย์นะคะ ลองดูสู้ๆสาวไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก